เนี่ยขับรถผ่านไปแล้วดูที่มาปล่อยดิ เนี่ย ขับรถเลยมาแล้วดูดิดูคนมันใจระยำมากเลยดูดิ เอ้ย สี่ตัว เนี่ยขับรถผ่านไปแล้วดูที่มาปล่อยดิ เนี่ย ขับรถเลยมาแล้วดูดิดูคนมันใจระยำมากเลยดูดิ เอ้ย สี่ตัว มันยังมันก็เริ่มโตแล้วปะแป๊ว ดูเดี๋ยวดูวัดวัด ใจคนมันทำแล้วข้างถนนเดี๋ยวดูมันทำดิ เรามาที่วัด จะเอาของมาขายที่ทำบุญเนี่ย ของขายคนทำบุญแล้วขี่เลยมาแล้ว มาดูดิต้องเอาใส่ถุงปุ๋ยใส่รถมาก่อน มันเวรกรรมอะไรเนาะ แปลว่าเพิ่งเอามาวางแน่ๆเลยแหละเชื่อเหอะพอรู้ว่าเราต้องมา ดูดิ เร็วได้ใจเลยคน สี่ตัว ยังไม่รู้เพศว่าตัวผู้หรือตัวเมีย กี่ตัว ปวดหัวเลยไม่รู้จะไปไหน แมวก็หาบ้านยากกว่าหมาอีก อยู่ในนี้ไปก่อนนะลูกนะไปซื้ออาหารก่อนนะ จับอาบน้ำ เนี่ย จับอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะตัวเปียกแฉะไปด้วยเยี่ยวเลยค่ะ ไปซื้ออาหาร ซื้อทราย มาให้แล้ว มองดูน่าจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยแต่ยังไม่ยังไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่า เขาเปียกซกเลยก็ยังจับดูไม่ได้ แต่ที่รู้ๆตัวผู้สองตัวแล้วล่ะค่ะ มีใครอยากรับ สี่ยอดกุมารแมว ไปดูแลบ้างไหมคะ ที่บ้านหมาเราเยอะเราไม่สามารถเอาเข้าบ้านได้ วันอะไรหนอวันนี้เป็นวันพระ ไปขายของที่วัด ให้คนที่เขามาทำบุญ แต่กลับได้แมวมาสี่ตัว อืม เวรกรรมอะไรหนอลูกเอ้ยหนูก็สวยกันทั้งตัวเลยทำไมคนปล่อย เขาไม่มีจิตใจเมตตากันบ้างเลย อืม ที่เก่า อยู่ที่เก่าอีกแล้ว ตรงนี้เลยกลายเป็นที่ ที่พักพิงหมาแมวไปเลย อืม